นางอ้อยนี่มีอาชีพขายไก่ทอด ไม่มีลูก มีสามีชื่อนายชา นายชานี่เมาทั้งวัน ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆนายชาก็เป็นคนดีในสายตาของนางอ้อย นายชานี่ขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ปากซอย แต่พออยู่กันได้สองปี นายชาก็เริ่มออกลายประกอบกับนายชานั้นอยากจะมีลูกแต่ก็ไม่มีสักที ก็ชวนกันไปตรวจร่างกายอย่างละเอียดว่าทำไมถึงไม่มีลูก ผลออกมาปรากฏว่านายชาเป็นหมัน เสียค่าตรวจไปหลายตังค์ นายชาก็เสียใจมากบอกว่าแก่ตัวไปใครจะดูแล นางอ้อยก็บอกว่าไม่มีก็ช่างมันเถอะตอนมีแรงก็ทำงานเก็บเงินไว้กินยามแก่เฒ่าอย่าไปคิดอะไรมาก คนที่เขาไม่มีลูกก็มีเยอะไป นายชาก็ว่าอยากจะมีลูกให้ปู่ย่าอุ้มเพราะว่าตัวเป็นลูกคนเดียว ต่อไปใครจะสืบสกุล นางอ้อยก็บอกว่านี่กูชักรำคาญมึงแล้วนะ ก็มึงอะมันเป็นหมันนะสกุลมึงไม่ได้ใหญ่โตอะไรสักหน่อย จะมีคนสืบหรือไม่มีคนสืบมันก็ไม่เป็นไรหรอกใครเขาอยากจะมาใส่ใจนามสกุลมึงไปขับรถไปมานั่งบ่นอยู่ได้ แก่ตัวไปจะเอาอะไรแดก ก็กูยังทำใจไม่ได้ที่กูเป็นหมัน มันเหมือนคนไม่มีน้ำยา กลุ้มเว้ยนายชาว่าอย่างนั้น เย็นนั้นนายชาก็ไปนั่งกินเหล้ากับพรรคพวกเพื่อนๆก็ต่างแปลกใจ เพราะว่าร้อยวันพันปีนายชาไม่เคยมาร่วมวง แต่พอรู้สาเหตุต่างก็ปลอบใจว่าเออไม่มีลูกก็ช่างมันนะมีเมียสวยก็น่าจะพอใจแล้ว นายชาก็นั่งกินอยู่ที่บ้านเพื่อน พอเริ่มเมาก็ร้องเพลงกันเอาช้อนส้อมมาเคาะขวดเคาะชาม สนุกสนานกันนายชาก็พอจะคลายทุกข์ไปบ้าง ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาทุกวันละตอนช่วงเย็นนี่นะ วันนั้นนายชาก็กลับมาสี่ทุ่ม นางอ้อยก็บอกแหมกลับซะดึกเชียว เออมันต้องขยันแบบนี้สิวะถึงจะมีเงินเก็บเยอะ เอ๊ะแต่ทำไมมึงเดินเซวะมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ นายชาก็บอกกูเมาวะมึงอย่าพูดมากก็กูจะอ้วกฮะ นี่มึงริกินเหล้าเลยชา หน่อยหน่อยเริ่มทำตัวเลวนะมึงเอาเงินมาสิ วันนี้ได้มาเท่าไหร่ไปแดกเหล้าจะเหลือกี่บาทนะเนี่ย นายชาก็หยิบเงินในกระเป๋าเสื้อให้นางอ้อย เนี่ยชา มีแค่สองร้อยแค่นี้เหรอ ทุกวันเคยได้สี่ห้าร้อย นี่มึงซื้อเหล้าเลี้ยงเพื่อนเหรอ ก็เออดิ จะไปแดกของเขาฝ่ายเดียวได้ไง นั่นก็คือจุดเริ่มต้น ที่ทำให้นายชาเริ่มกินเหล้าทุกวัน ระยะหลังนี่เริ่มจะใส่ขวดกระทิงแดงลกรึบทั้งวัน จนผู้โดยสารได้กลิ่นเหล้าก็ไม่ค่อยมีใครกล้าขึ้นนอกจากช่วงเช้าชั่วโมงเร่งด่วนเท่านั้น ที่จะมีคนซ้อนเยอะหน่อย ตกบ่ายแทนที่เย็นจะได้รับผู้โดยสารอีกรอบช่วงเลิกเรียนหรือว่าเลิกงาน นายชาก็เมาไปซะก่อนแล้วไม่นอนหน้าบ้านเพื่อนก็กลับไปนอนบ้าน รายได้ก็แทบไม่พอค่าเหล้า นางอ้อยก็ด่าเช้าด่าเย็นด่าแล้วด่าอีกก็ไม่มีอะไรดีขึ้นก็เลยปล่อยเลยตามเลย หมดปัญญาที่จะทำให้ดี ต่อมาก็มีคนขับแท็กซี่รายหนึ่งหน้าตาก็พอดูได้พูดจาเพราะ มานั่งกินข้าวเหนียวไก่ทอดอยู่บ่อยๆ ก็เลยคุยกันถูกคอกับนางอ้อย ตัวนางอ้อยก็มีจิตใจเอ็นเอียงมาที่หนุ่มลูกอีสานคนนี้ ในคนนี้มีชื่อในเหมา วันไหนไม่เห็นในเหมามานางอ้อยก็จะเงอรออ่าช่วงนั้นมือถือถูกๆยังไม่มีจะใช้กัน ต่อมานางอ้อยกับนายเหมาก็ลักลอบได้เสียกันนางอ้อยออกไปกับนายเหมาช่วงปิดร้านตอนบ่ายทุกวัน ตัวนายชาก็มัวแต่เมาไม่ได้สนใจเมีย ต่อมานางอ้อยเกิดตั้งท้องนางก็ดีใจก็บอกนายเหมาว่า จะหนีไปอยู่ด้วยกันตอนนี้นายเหมาก็มากินฟรี บางวันก็ยืมเงินบอกว่าเงินไม่พอจ่ายค่าเช่ารถ นางอ้อยก็ให้ไปบ่อยๆ นายเหมาก็บอกว่ารอสักสามเดือนค่อยไปรอเก็บเงินแล้วก็หาหน้าร้านให้นางอ้อยขายของด้วย นางอ้อยก็เชื่อ จนท้องเข้าเดือนที่สี่นายเหมาก็บอกอีกสามวันจะมารับ แต่แล้วนายเหมาก็หายหน้าไม่มาอีกเลย นางอ้อยก็เสียใจ รู้แน่ว่าโดนหลอกก็หาทางทำแท้ง แต่ว่าเด็กดิ้นได้แล้วไม่มีใครก็รับทำ นางอ้อยก็กลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไง เงินทองก็ถูกนายเหมาหลอกไปก็มากพอควร วันหนึ่งนายชาเกิดเป็นไข้ ต้องเข้าโรงพยาบาลก็ต้องหยุดกินเหล้าไปหลายวัน นางอ้อยก็ยังมีใจนึกสมเพชก็มาเฝ้าทุกคืนนายชาก็บอกว่าอีอ้อยมึงนี่ปล่อยให้อ้วนลงพุงนะมึงเดี๋ยวก็ไม่สวยอ่ะ นางอ้อยก็บอกไม่สวยก็ช่างแม่มันเถอะมึงไม่ได้มาสนใจกูอยู่แล้วนี่ นายชาก็บอกว่าถึงกูจะไม่ค่อยได้ยุ่งเกี่ยวกับมึงในช่วงหลังๆแต่กูก็รักมึงมากนะ ถึงยังไงกูก็จะอยู่กับมึงไปจนตายอ่ะว่าแต่มึงอะไรอย่าทิ้งกูก็แล้วกันกูฝากชีวิตไว้กับมึงนะ นางอ้อยก็บอกมึงนี่เห็นแก่ตัวนะจะมาฝากชีวิตเน่าๆขี้เมาไว้กับกู แล้วกูนะจะฝากชีวิตไว้กับใคร ตอนนี้กูกลุ้มนะเว้ย มึงจะกลุ้มเรื่องอะไร ไก่ก็ขายดีหรือว่ากลุ้มเรื่องกูมึงไม่ต้องคิดมากหรอกเดี๋ยวกูก็กลับบ้านได้แล้วพรุ่งนี้นางอ้อยก็นั่งปาดน้ำตา เมื่อนายชากลับมาบ้านนางอ้อยก็ต้มข้าวต้มให้จัดยาให้ แล้วก็บอกนายชาว่าไอ้ชาเดี๋ยวมึงหายดีกูจะขอเลิกกับมึง นายชาตกใจอ้าวทำไมล่ะอีอ้อยมึงมีผัวใหม่เหรอ มึงจะทิ้งกูเหรอ ไอ้ชานี่มึงฟังดีๆนะมึงจะฆ่ากูก็ได้ กูมีชู้แต่ว่าชู้กูมันทิ้งกูมันรู้ว่ากูท้องมันก็เลยหายหัวไปเลย นี่นี่มึงพูดอะไรนะอีอ้อยมึงท้องเหรอ นางอ้อยก็นั่งตาแดง เออกูท้อง กูทำผิดกับมึงกูจะเอาไอ้มารหัวขนนี่ออกมันก็เอาออกไม่ได้แล้วนี่มันย่างเข้าเดือนที่สี่แล้ว เออเออเออกูดีใจไว้อีอ้อย เรื่องชู้ไม่ต้องไปพูดถึงมันน่ะมันทำลูกให้กูเนี่ยต้องขอบใจมัน กูไม่โกรธมึงหรอกมึงยังมีกูเป็นผัวทั้งคนพ่อของลูกมึงอยู่นี่นี่นี่ มึงคลอดไอ้คนนี้แล้วมึงจะมีลูกอีกสักคนกูก็ไม่ว่า กูอยากจะมีลูกอีกสักสองคน นางอ้อยก็บอกมึงนะถ้าจะบ้าแค่ท้องเดียวนี่กูก็เข็ดแล้ว นายชาก็บอกว่าต่อไปนี้กูจะเลิกเหล้าจะขยันเหมือนเดิมไม่ให้มึงกับลูกลำบากแม่นี่กูดีใจมากนะที่มึงท้องช่างเป็นบุญวาสนาเหลือเกินที่เด็กมาเกิดในท้องเอง นางอ้อยฟังก็นั่งเกาหัวแกรกแกรกแกรกมึงสติยังดีหรือเปล่าไอ้ชา มึงเที่ยวบอกเพื่อนว่ามึงเป็นหมันอยู่แล้วกูท้องอ่ะมึงไม่อายเพื่อนๆเขาเหรอ อายทำไม กูก็จะบอกว่าหมอตรวจผิดพลาด นางอ้อยก็บอกว่าเกิดลูกกูออกมาแล้วหน้าไม่เหมือนมึงละคนเขาจะไม่สงสัยเหรอ สงสัยก็ช่างมันไปมันไม่ได้มาให้เงินกูใช้นี่ ต่อไปกูจะไปซื้อไก่ให้มึงเองมึงไม่ต้องไปตลาด นะ กูเป็นห่วงเดี๋ยวใกล้คลอดก็อยู่เฉยๆเหตุการณ์นี้ก็เป็นเรื่องแปลกที่เคยเกิดกับคนห้องเช่า ของแม่คุณนิตยาผู้เล่าเรื่องนี้ ตอนนี้ลูกสาวนางอ้อยได้สี่ขวบแล้วหน้าตาน่ารักมากนายชาก็รักลูกมากครับส่งไปโรงเรียนอนุบาล เวลามีงานโรงเรียนลูกได้ขึ้นเต้นแสดงบนเวทีนายชาก็เห่อมากเอาแบงค์ติดพวงมาลัยให้ลูก ใครๆก็รู้ว่านางอ้อยมีชู้แต่ก็ไม่มีใครเกลียดนางอ้อยกับลูกนางอ้อย นับว่าเป็นโชคดีของนางอ้อยที่นายชานี่ไม่โกรธ คงจะมีหนึ่งในล้านล่ะที่มีใจแบบนายชา ชีวิตนางอ้อยก็มีความสุขดีบอกว่าถ้าลูกจบป หก ก็จะพากลับไปเรียนที่บ้านนอกกลัวลูกจะถูกล้อว่าเป็นลูกชู้ แต่นายชาก็บอกอย่าไปแคร์ใครเลยจะสอนลูกเองว่าอย่าไปเชื่อใคร กลับไปอยู่บ้านนอกก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินอยู่ที่นี่แหละมีอาชีพที่มั่นคงอยู่แล้วจะอยู่จนทำกินไม่ไหวนั่นแหละ เจ๊อ้วนเนี่ยแกมีอาชีพขายของชำ ก็พอมีอยู่มีกิน มีผัวชื่อนายนุ มีลูกกำลังเรียนอยู่ป หนึ่งชื่อแอนเป็นลูกสาวคนเดียว เจ๊อ้วนก็เป็นลูกคนเดียวเหมือนกัน พ่อแม่ประสบอุบัติเหตุตายตั้งแต่เจ๊อ้วนยังเด็ก ป้าของเจ๊อ้วนก็เลยเอามาเลี้ยง ป้ามีลูกสองคนชายหนึ่งหญิงหนึ่งซึ่งโตกว่าเจ๊อ้วนสองสามปี ป้าก็ยกสมบัติให้คนละครึ่ง ตัวเจ๊อ้วนก็มีบ้านและที่ดินของพ่อแม่ตนเองอยู่แล้ว ป้าก็เลยไม่ได้ยกอะไรให้ ก็สร้างความไม่พอใจให้กับเจ๊อ้วนเป็นอย่างมาก ก็คิดว่าเลี้ยงตัวมาก็น่าจะแบ่งให้ตัวบ้างสักนิดก็ยังดี หนังสือก็ได้เรียนแค่ป เจ็ด ลูกของป้าสองคนนะเขาได้เรียนต่อ ผู้หญิงคนเล็กได้เป็นครูผู้ชายคนโตก็ทำงานที่บริษัทเงินเดือนหลายตังค์ เจ๊อ้วนก็เริ่มเป็นสาวก็คิดน้อยเนื้อต่ำใจแต่ว่าเป็นคนไม่พูด เมื่อพบรักกับนายนุ เจ๊อ้วนก็บอกนายนุที่จะมาสู่ขอว่า ไม่ต้องมาขอหรอกให้เก็บเงินทองไว้ตั้งตัว จะหนีตามออกมาอยู่ด้วย พ่อแม่นายนุก็เห็นดีด้วยจะได้ไม่สิ้นเปลืองขอขมาก็คงหมดไม่กี่บาท แต่เจ๊อ้วนก็บอกว่าไม่ต้องไปขมงขมาแล้วหรอกเขาไม่ใช่พ่อแม่ถึงจะเคยเลี้ยงดูก็เลี้ยงแบบเสียไม่ได้เจ๊อ้วนว่าอย่างนั้น ทั้งที่จริงๆแล้วป้าก็เลี้ยงด้วยความรักที่ไม่ได้ส่งเจ๊อ้วนเรียนก็เพราะว่าป้ากับลุงเขยเนี่ยหาเช้ากินค่ำ จะส่งเจ๊อ้วนเรียนอีกคนก็ไม่ไหว แต่เวลามีของกินเนี่ยป้าก็จะแบ่งให้กินเท่าๆกันอดก็อดด้วยกัน ป้ากับลุงไม่เคยดุด่าเจ๊อ้วนหรือว่าตบตีก็ไม่เคยเลย ป้าก็มีที่นาอยู่ไม่กี่ไร่ที่ไม่ได้แบ่งให้เจ๊อ้วนก็เพราะว่าเจ๊อ้วนก็มีที่นาของพ่อแม่ตัวเองมากกว่าของป้าซะอีก ป้าลุงก็เลยได้อาศัยทำนาเพิ่ม แต่ว่าผลผลิตก็ไม่ค่อยจะได้ดีจะขายที่ส่งเจ๊อ้วนเรียนก็ทำไม่ได้ เจ๊อ้วนผู้ที่ได้ได้รับมรดกในยังเด็กนัก เมื่อเจ๊อ้วนหนีตามผู้ชายไป ป้าก็เสียใจไม่น้อย ช่วงนี้ลุงกับป้าก็ไม่ได้ทำนาน้ำท่ามันแห้งแล้ง ที่นาของป้าที่ยกให้ลูกทั้งสองก็ไม่ได้ปลูกข้าว ป้ากับลุงนั้นก็หันมาเพาะเห็ดฟางขายก็พอมีรายได้ พอลูกๆมีงานทำป้าก็เริ่มสบายขึ้นพอจะเก็บเงินค่าเห็ดได้บ้าง ป้าไม่เคยให้เจ๊อ้วนลำบากข้าวป้าก็หุงเองตลอดเพียงแต่สอนให้เจ๊อ้วนทำกับข้าวบ้าง วันข้างหน้าจะได้ทำเป็นงานบ้านก็ไม่เคยบังคับให้เจ๊อ้วนทำแล้วแต่ว่าเจ๊อ้วนจะทำหรือไม่ทำป้าก็จะตามใจ เห็ดสักดอกเจ๊อ้วนก็ไม่เคยช่วยเก็บ เมื่อเจ๊อ้วนมีครอบครัวเจ๊อ้วนก็เปิดร้านค้าขายของในหมู่บ้านซึ่งก็อยู่ไกลจากบ้านป้าหลายกิโล เจ๊อ้วนไม่เคยไปเยี่ยมป้ากับลุงเลยหลายปีแล้ว จนลูกโตก็ได้ยินข่าวว่าป้ากับลุงไม่ค่อยจะแข็งแรงป่วยออดออดแอดแอดมีคนเล่าให้ฟัง เจ๊อ้วนก็บอกว่าสมน้ำหน้าคนที่ลำเอียงก็สมควรจะทรมานแบบนั้นล่ะ รักแต่ลูกตัวหลานตาดำๆนอกจากไม่ส่งเรียนแล้วก็ยังไม่ให้สมบัติอะไรเลย ชาวบ้านได้ฟังก็คิดว่าป้าลุงเนี่ยใจดำจริงๆวันหนึ่งครูเพียรลูกสาวป้าก็มาหาเจ๊อ้วนบอกว่าอ้วนเอ้ย แม่พี่นะป่วยหนักเขาคิดถึงอ้วนนะไปให้ป้าเห็นหน้าหน่อย แกให้พี่มาบอกเองแม่ก็อยากจะเจอเองก่อนตาย เจ๊อ้วนก็บอกว่าฉันไม่ใช่ลูกแล้วป้าจะมาอยากเจอฉันทำไมอ่ะอ้าว ทำไมเองพูดอย่างนั้นล่ะอ้วนเองเป็นหลานแท้ๆนะ แม่นะเขาก็รักเองแปดปีแล้วนะที่เองไม่เคยไปให้แกเห็นหน้า นึกว่าเห็นแกพี่เถอะไปหาแกสักครั้งให้แกหายคิดถึง ช่วงนั้นก็มีลูกค้าอยู่หลายคนในนุก็กำลังขายของอยู่เจ๊อ้วนเห็นคนหลายคนที่ได้ยินครูเพียรพูดขอร้อง ก็มองเจ๊อ้วนสงสัยว่าเอ๊ะป้าไม่รักเจ๊อ้วนอย่างที่เจ๊อ้วนเคยพูดจริงๆหรือ ถ้าไม่รักนะจะให้ลูกสาวมาตามทำไม เจ๊อ้วนก็เลยบอกว่าพี่เพียรกลับไปก่อนนะเดี๋ยวฉันตามไป พอครูเพียรเดินกลับไปขึ้นรถวินที่รออยู่เจ๊อ้วนก็บอกว่า เงินคงจะไม่มีรักษานะสิ ถึงให้ลูกมาตาม งานนี้คงจะต้องหมดเงินอีกไม่รู้เท่าไหร่ คนมันจิตใจไม่ดีก็แบบนี้แหละแม้แต่ลูกสาวก็หาผัวไม่ได้อยู่จนป่านนี้ใส่แว่นหนาเตอะเชียว คนที่มาซื้อของก็พูดว่า เจ๊อ้วน ลูกเขาเป็นครูพ่อแม่ก็รักษาฟรีคงไม่ต้องการเงินหรอก ป้าอาจจะคิดถึงเจ๊อ้วนจริงๆก็ได้นะ ไปเยี่ยมแกหน่อยเถอะไปดูคนแก่มั่ง เจ๊อ้วนก็หน้างอที่ถูกลูกค้าย้อนหน้าแหกต่อหน้าเพื่อนบ้านและลูกค้าอีกสองสามคน พี่โนะ ขายของคนเดียวไปก่อนนะฉันจะไปดูป้าบ่ายก็จะกลับจะเลยไปรับลูกที่โรงเรียนเลยเออเออไปเถอะ เมื่อมาถึงบ้านป้า ก็เห็นว่าป้านอนอยู่บนเตียงกลางบ้านเป็น เตียงแบบโรงพยาบาลลูกๆคงจะซื้อมาให้ใหม่ ลูกชายหญิงก็คอยดูอยู่ไม่ห่างต่างก็คงจะลางานกัน ป้าเห็นหน้าเจ๊อ้วนป้าก็ร้องไห้แล้วก็ร้องเรียกเจ๊อ้วนอ้วนเอ้ย มาหาป้าใกล้ๆสิลูกเจ๊อ้วนก็ไหว้ลุงไหว้ป้าแล้วก็พวกพี่ๆเป็นไงบ้างอะป้าทำไมไม่นอนโรงพยาบาลล่ะป้านอนอยู่บ้านแบบนี้มันจะดีขึ้นได้ไงอะ ป้าก็บอกว่า ป้านอนโรงพยาบาลมาเดือนกว่าแล้วมันไม่ดีขึ้นนะตับไตมันไม่ดีแล้วเป็นเบาหวานมาหลายปีป้าอยากจะตายที่บ้านป้ารู้ตัวดีว่าคงจะไม่รอดวันสองวันนี่หรอก ป้าคิดถึงเองมากนะอ้วน เจ๊อ้วนก็นิ่ง อ่าอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าป้าพูดจริงเสร็จแล้วป้าก็บอกลุงว่า พ่อไปหยิบของในห้องให้ที ของที่เตรียมให้อ้วนมันตอนออกเรือน ลุงก็เดินไปหยิบห่อผ้า ที่เหมือนกับห่อทองที่ทางร้านทองเขาใส่ให้คนซื้อทอง ลุงก็ยื่นให้ป้าป้าก็บอกว่าอ้วนเอ้ย เนี่ยทองที่ป้าเก็บเงินซื้อไว้ให้เองป้าไม่มีโอกาสให้เองสักทีเพราะเองไม่เคยมาเลยป้าคิดว่าเองจะมาหาป้าบ้างเองก็ไม่มาเลยเพียรเองช่วยใส่สร้อยให้น้องมันหน่อย ครูเพียรก็เอาสร้อยกับสร้อยข้อมือมาใส่ให้เจ๊อ้วน แล้วก็บอกว่าเออเองรับไว้นะอ้วนสร้อยคอสองบาทสร้อยข้อมือหกสลึงแม่เขาตั้งใจเก็บไว้ให้เองพวกพี่ก็มีแหวนให้เองคนละวงนะ ทั้งครูเพียรและพี่ชายก็เอาแหวนที่อยู่ในกล่องใหม่เอี่ยมมายื่นให้ เจ๊อ้วนน้ำตาคลอตั้งแต่จำความได้ป้าลุงหรือว่าพี่ๆไม่เคยมีทองใส่ ป้ากับลุงไม่เคยซื้อให้ใคร อ้วนที่คิดว่าป้าลำเอียงรักแต่ลูกตัวก็เลยเกลียดป้าไม่เคยนึกถึงบุญคุณข้าวปลาที่รดหัวให้มีชีวิตรอด นินทาว่าร้ายป้ามาตลอดไม่เคยพูดกับใครเลยว่าป้ากับลุงเป็นคนดี ยิ่งกับผัวเจ๊อ้วนยิ่งด่าป้าให้ผัวฟังจนผัวเกลียดป้าอ่ะ ไม่เคยรักป้าเลยเฉยชากับลุงแล้วก็พี่ๆมาตลอด ไม่คิดว่าทุกคนจะนึกถึงตนไม่คิดว่าป้าจะเก็บออมเงินซื้อทองไว้ให้ตัว เจ๊อ้วนกราบที่อกป้าป้าหนูขอโทษนะที่คิดว่าป้าไม่รัก คิดว่าป้าลำเอียงหนูเคยน้อยใจที่ไม่ได้เรียนต่อ ป้าก็บอกว่าเออเออ ป้าก็ขอโทษที่ไม่ได้ส่งเอ็งเรียนป้ากับลุงดินไม่ไหวไม่มีปัญญาจะส่งเอ็งเรียนได้ป้าได้แต่หวังว่าเมื่อพี่ๆเอ็งเรียนจบ ป้าจะหาของมาชดเชยให้ไม่มากก็น้อย ที่นาของเอ็งก็มีบ้านของเอ็งก็มีป้าก็เลยไม่ได้ยกสมบัติที่เป็นของป้าให้เอ็งเพราะว่ามันมีน้อยบ้านป้าก็มุงด้วยจากผิดกับบ้านพ่อของเอ็งที่เป็นบ้านทรงไทยมุงกระเบื้อง ป้าไม่ไปอยู่บ้านเอ็งกลัวคนจะนินทาว่าอยากจะได้สมบัติหลาน ป้าก็ต้องให้เอ็งอยู่กับป้าที่เนี่ย ตอนนี้เอ็งมีครอบครัวแล้วป้าก็หมดห่วงแต่ป้าก็อยากให้ของที่ตั้งใจไว้ให้เอ็งกับมือก่อนที่ป้าจะตาย เจ๊อ้วนนะรู้สึกผิดที่ว่าร้ายป้ากับลุงมาตลอด ป้าจับมือเจ๊อ้วนแน่น แล้วก็บอกว่าเอ็งยังมีพี่อีกสองคนนะ เอ็งต้องรักกันไว้ พี่ชายเอ็งนะเขาแต่งงานแล้วกำลังมีลูกอ่อนเมียเขาอยู่กรุงเทพพรุ่งนี้คงจะมาเยี่ยมป้าพร้อมหลานแต่ป้าคงจะรอไม่ไหว พวกลูกๆของป้าก็ร้องไห้เสร็จแล้วก็บอกว่าแม่แม่จะต้องหายนะต้องอยู่กับลูกหลานไปนานๆ พอเริ่มจะสบายหน่อยแม่จะมาตายไม่ได้นะลูกชายป้าพูดว่าอย่างนั้น ป้าค่อยๆหลับตา เสร็จแล้วลุงก็มายืนข้างๆเตียงบอกป้าว่า นึกถึงคุณพระคุณเจ้าไว้นะท่องพุทโธเข้าไว้ไม่ต้องห่วงอะไรอีกแล้วลูกหลานก็โตกันหมดแล้วนะลุงพูดทั้งน้ำตา สักครู่ป้าก็ปล่อยมือจากมือของเจ๊อ้วนมือนั้นหล่นลงข้างตัวเหมือนคนหมดแรง เจ๊อ้วนรีบจับมือป้าเขย่า ลูกๆพากันร้องเรียกลุงก็บอกว่าแม่ไปสบายแล้วเตรียมเรื่องจัดงานกันเถอะ เจ๊อ้วนกลับไปรับลูกแล้วก็กลับมาที่ร้าน บอกกับนายนุว่าให้ปิดร้านไปบ้านป้ากันป้าตายแล้ว นายนุก็บอกว่าไปทำไมตอนเป็นๆก็ไม่เห็นคุณค่าอะไรตายแล้วจะต้องลงทุนปิดร้านไปงานเลยเหรอ เจ๊อ้วนก็ร้องไห้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเข้าใจป้าผิดมาตลอด ทำตัวเป็นคนที่ไม่รู้บุญคุณคน ถ้าไม่มีป้าตัวก็ไม่รู้ว่าจะโตขึ้นมาแบบไหน เจ๊อ้วนเล่าทุกอย่างให้ผัวฟังบอกว่าจะพาลูกไปไหว้ศพยายพาไปไหว้ตาป้าลุง นายนุก็ปลอบใจว่าอย่าคิดมากเลยป้าเขาไปดีแล้วเมื่อเข้าใจป้าแล้ว เราก็เริ่มต้นใหม่ทำแต่สิ่งที่ดีๆลุงเขาก็ยังอยู่ก็ทดแทนบุญคุณลุงบ้างก่อนที่จะสายไป เจ๊อ้วนช่วยงานศพป้าจนเสร็จงาน เมื่อเปิดร้านเจ๊อ้วนก็สารภาพบาปกับหลายหลายคนที่ตัวเคยว่าร้ายป้าให้เขาฟัง ทุกคนก็ปลอบใจว่าเอออย่าคิดมากไปเลย มันทำบุญให้ป้าบ่อยๆเถอะเพราะป้าก็เหมือนแม่เราคนหนึ่ง เจ๊อ้วนสำนึกแล้วว่าป้าเลี้ยงตนมาไม่เคยให้ลำบากแล้วกรรมอะไรล่ะที่ทำให้เจ๊อ้วนไม่สำนึกในบุญคุณนั้น กว่าจะคิดได้ป้าก็มาตายจากมันทำให้จิตใจเจ๊อ้วนหม่นหมองเป็นอย่างมากไม่รู้จะนานสักแค่ไหนถึงจะทำใจให้สงบได้ นี่แหละคนที่ไม่รู้จักคิดให้ถ้วนทีว่าคนที่ไม่ใช่แม่แต่ว่าสามารถเลี้ยงเราได้ โดยที่ไม่รังเกียจนั้นมีบุญคุณมากยิ่งนัก ถึงจะได้อะไรไม่เท่ากับลูกเขาก็ตามเขาย่อมมีเหตุผลถ้าใครไม่อยากเสียใจภายหลังแบบเจ๊อ้วนนะครับก็ควรจะคิดให้ดีว่า คนที่เลี้ยงเราให้รอดนั้นเคยทุบตีจิกหัวใช้ทรมานเราหรือเปล่าถ้าไม่เราก็จงรีบทดแทนบุญคุณอย่านินทาว่าร้ายมันจะทำให้ตัวเราบาปหนักยิ่งขึ้นครับ